สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวตัวเครื่องหูฟังบลูทูธสำหรับติดหมวกกันน็อคนะครับ ยี่ห้อนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ blaise นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น GT หนึ่ง นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อย่างแรกเลยฟังก์ชันก็จะมีตัวโทรแบบเสียงฟังนะครับ เสียงแบบ เอช ดี เลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอินเตอร์คอมไปด้วยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆด้วยนะครับฟังก์ชันการใช้งานเกี่ยวกับคำสั่งต่างๆนะครับ มาสามารถใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบ่งปันเพลงนะครับ ก็คือการแชร์เพลงนั่นเองนะครับ ตัวนี้สามารถแชร์เพลงฟังเพลงกันได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องมีไฟโชว์ด้วยนะครับ เป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นชาร์จด่วนนะครับ ตัวเครื่องถือว่ารองรับพวกอะแดปเตอร์ fast charge ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็นไมโครโฟนระดับ เอช ดี เลยนะครับ แล้วก็ป้องกันน้ำนะครับได้ถึง ไอ พี เอ็กซ์ หก นะครับ ตัวนี้นะครับกันฝนได้สบายเลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นตัดเสียงรบกวนนะครับ เป็นระบบอัจฉริยะของตัวเครื่อง ต่อไปนะครับเป็น music ฟังเพลงนะครับ ประมาณนี้เบื้องต้น ต่อไปนะครับมาดูข้างในกล่อง อย่างแรกเลยนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้นะครับตัวเครื่องที่ให้มา มันมีสองเครื่องนะครับ มาดูตัวอุปกรณ์ภายในกล่องก่อนนะครับ ข้างในกล่องนะครับ เหมือนกันนะ ผมจะเปิดแค่กล่องเดียว อย่างแรกนะครับ สายชาร์จ ตัวฐานเครื่องชุดหูฟังนะครับ ก็จะเป็นก้าน แล้วก็ให้มาแบบเป็นสายก็มีนะครับ เป็นสายต่อไมค์กับก้านใหม่ ต่อไปตีตุ๊กแกประมาณนี้นะครับ ข้างในกล่อง มาดูหน้าตาตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับ แบรนด์ของเขานะครับ ยี่ห้อ blaise นะครับ แล้วก็รุ่น GT นะครับ ปุ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ มีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นการแชร์เพลงนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอินเตอร์คอม ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดเครื่องนั่นเองนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องต่อ หูฟังก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวต่อหูฟังปุ๊บ ช่องนี้นะครับก็จะเป็นช่องชาร์จแบตนะครับ ถ้าชาร์จแบตเนี่ยไฟจะขึ้นสีแดงนะครับ ช่องเป็นหัว Type C นั่นเองนะครับ เสียบสายชาร์จเข้าไปปุ๊บไฟสีแดงก็จะขึ้นนะครับ แต่ถ้าแบตเต็มเมื่อไหร่ไฟก็สีแดงหายไปนะครับ ประมาณนี้ วิธีเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธเข้ากับเครื่องมือถือของเรานะครับ อย่างแรกให้เรากดปุ่มขวาปุ่มนี้นะครับ กดค้างไว้ หนึ่งถึงสาม วินะครับ จนไฟขึ้น
เริ่ม โหมดบลูทูธ
ตอนนี้นะครับไฟขึ้นกระพริบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับมาดูที่มือถือนะครับ เราทำการเปิดบลูทูธขึ้นมา จากนั้นนะครับ ค้นหาชื่อว่าบลูทูธตัวเครื่องรุ่น GT ของเรา กดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับทำการเชื่อมต่อกดจับคู่
เชื่อมต่อบลูทูธแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เรามาลองฟังเพลงกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นเพลงกันนะครับ ว่าเล่นเพลงหยุดเพลงกดปุ่มไหนนะครับ วิธีเล่นเพลงหยุดเพลงกดปุ่มนี้นะครับ ตอนนี้เล่นเพลงแล้วนะครับ อ่าเสียประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเลื่อนเพลงถัดไปกดปุ่มบวก อยากฟังเพลงก่อนหน้านี้กดปุ่มลบ อยากลดเสียงกดปุ่มลดค้างไว้ อยากเพิ่มเสียงกดปุ่มบวกค้างไว้ ตอนนี้นะครับเสียงสุดแล้วนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะเสียงประมาณนี้คร่าวๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเป็นลิขสิทธิ์ของเขาอีกนะครับเปิดเพลงแค่นี้พอนะครับวิธีฟังแชร์เพลงอย่างแรกนะครับให้เราเปิดเครื่องทั้งสองตัวเลยนะครับแล้วก็กดปุ่มนี้นะครับ
โหมดแชร์และรับเพลง
ตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับหนึ่งเครื่องเครื่องที่สองนะครับ
โหมดแชร์และรับเพลง
แล้วก็กดปุ่มรับสัญญาณนะครับกดปุ่มนี้สองที
โหมดเปิดการแชร์เพลงการจับคู่การแชร์เพลงที่สอนิคหิสระอาเรสระอาเร
ตอนนี้นะครับเป็นการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับไฟจะขึ้นค้างเป็นสีส้มเป็นรูปตัวใหม่นะครับเป็นการเชื่อมต่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับมารอฟังเพลงกันนะครับ เสียงประมาณนี้เบื้องต้นนะครับ ต่อไปนะครับถ้าเราจะยกเลิกโหมดแชร์เพลงนะครับ กดปุ่มนี้หนึ่งทีปุ๊บเป็นการยกเลิกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการยกเลิกแชร์เพลงนั่นเองนะครับ ไฟสีส้มก็จะหายไปประมาณนี้นะครับเรียบร้อยการแชร์เพลงวิธีเชื่อมต่ออินเตอร์คอมนะครับกดปุ่มตรงกลางนะครับหนึ่งทีนะครับไฟจะขึ้น
โหมดรับสัญญาณอินเตอร์คอม
กระพริบสีเขียว ช้าๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็เปิดอินเตอร์คอมแล้วนะครับอีกเครื่องนึงนะครับเปิดอินเตอร์คอมเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับต้องกดเครื่องใดเครื่องหนึ่งนะครับกดเข้าหากันสัญญาณนะครับกดปุ่มนี้ตรงกลางสองทีนะครับหนึ่ง สอง
โหมดเปิดตัวอินเตอร์
มันจะกระพริบแบบนี้เป็นการค้นหาเชื่อมต่อ
การเชื่อมต่ออินเตอร์คอมสอนิคหิสระอาเร
ตอนนี้ก็เชื่อมต่ออินเตอร์คอมเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมทดลองเสียงนะครับ นี่ อันนี้คือผมเอานิ้วปัดอยู่นะครับเสียงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทดลองเสียงกันนะครับอินเตอร์คอมนะครับฮัลโหลหนึ่งสองสาม ตอนนี้นะครับก็ทดสอบหูฟัง จี ที รุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับก็หูฟังอินเตอร์คอมก็เสียงประมาณนี้นะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ เสียงเหมือนกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับวิธียกเลิกอินเตอร์คอมนะครับกดปุ่มนี้หนึ่งทีนะครับ อันนี้ก็ยกเลิกแล้วไอ้ที่กระพริบอย่างนี้คือเป็นการค้นหาสัญญาณเชื่อมต่อนะครับแต่ถ้าเรากดสองที อันนี้ก็จะเป็นการกระพริบช้าก็คือตัวรับสัญญาณนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็กดยกเลิกปุ๊บ อ่าเรียบร้อยนะครับ เป็นการเชื่อมต่อสองเครื่องรุ่นเดียวกันนั่นเองนะครับ วิธีเชื่อมต่ออินเตอร์คอมต่างแบรนด์และต่างรุ่นนะครับ ว่าเชื่อมต่อกันได้ไหมระหว่าง ดี เค ศูนย์ สอง Plus และ ซี สอง เชื่อมต่อระหว่างรุ่น จี ที ซึ่งเป็นต่างแบรนด์ต่างรุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ดี เค ศูนย์ สอง Plus เป็นรุ่นอินเตอร์คอมเปิดเครื่องกันก่อนเลยนะครับ กดปุ่มค้างไว้ ตอนนี้นะครับไฟขึ้นกระพริบแล้วนะครับ ให้กดตรงปุ่มลูกศรปุ่มเล็กปุ่มนี้นะครับ ให้กดเปิดอินเตอร์คอมกดปุ่มค้างไว้นะครับ ตอนนี้ไฟขึ้นสีเขียวแล้วนะครับ มันรอสัญญาณรับอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กดปุ่มอีกเครื่องนึงนะครับ รุ่น จี ที นะครับ กดปุ่มรูปหมวกกันน็อกนะครับ ตรงกลางกดปุ่มหนึ่งที
โหมดเปิดตัวอินเตอร์คอม
ถ้ากระพริบเร็วทั้งคู่นะครับ แสดงว่ามันหาสัญญาณรับกันอยู่ มันต้องเปิดเครื่องใดเครื่องหนึ่งนะครับ กดส่งสัญญาณอินเตอร์คอมไปนะครับ กดปุ่มสองครั้งนะครับ ปุ่มนี้นะครับ
โหมดรับสัญญาณอินเตอร์การเชื่อมต่ออินเตอร์คอมสอนิคหิตระอาเร
ตอนนี้นะครับก็เชื่อมต่ออินเตอร์คอมเรียบร้อยนะครับ ทดสอบไมค์ ดี เค ศูนย์ สอง Plus นะครับ สามารถเชื่อมต่อรุ่น จี ที ได้นะครับ รุ่น ดี เค ศูนย์ สอง Plus ก็เสียงประมาณนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ เสียงไม่มีอะไรขัดข้องนะครับ โอเคเรียบร้อย อ่าวิธียกเลิกอินเตอร์คอมนะครับ กดปุ่มสองทีนะครับ ปุ่มนี้นะครับ หนึ่ง สองปุ๊บ
โหมดเปิดตัวอินเตอร์ตัดการเชื่อมต่ออินเตอร์คอม
เป็นการยกเลิกอินเตอร์คอมสัญญาณนะครับ อ่าเดี๋ยวลองต่อไปนะครับ รุ่น ซี สอง นะครับ เชื่อมต่อได้ไหม เรามาทดลองกันนะครับ อย่างแรกนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ กดปุ่มรูปตัว M นะครับ กดค้างไว้นะครับ ให้ไฟขึ้นสีเขียว ตอนนี้นะครับมันกระพริบเร็วอยู่แสดงว่ากำลังส่งสัญญาณหากันอยู่นะครับแสดงว่ายังไม่เชื่อมต่อนะครับ
การเชื่อมต่ออินเตอร์คอมสอนิคตัดการเชื่อมต่ออินเตอร์คอม
ต้องมีปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะที่กดสองครั้งนะครับ เป็นการส่งสัญญาณเชื่อมต่อกันนะ ต่อไปนะครับ เราจะกดส่งสัญญาณนะครับ กดปุ่มนี้สองทีนะครับ รูปตัว M หรือว่าเครื่องนี้ก็ได้ กดสองทีก็ได้นะครับ เป็นการส่งสัญญาณรับอินเตอร์คอมนะครับ กดสองที
การเชื่อมต่ออินเตอร์คอมสอนิคหิตระอาเร
อ่าตอนนี้ก็เป็นการเชื่อมต่ออินเตอร์คอมเรียบร้อยแล้วนะครับ ฮัลโหล ตอนนี้ก็ทดสอบอินเตอร์คอมนะครับ ก็เป็นรุ่น ซี สอง เชื่อมต่อ จี ที ไมค์นะครับ ไมค์ทดสอบอยู่นะครับ ก็เป็นไมค์อินเตอร์คอมของรุ่น ซี สอง ก็ทดสอบเสียงชัดเจนดีนะครับ หูฟัง จี ที รุ่นหนึ่งก็เสียงชัดเจนนะครับ ก็ฟังจากเสียงไมค์ ซี สอง นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ต่างรุ่น แล้วก็รุ่นเรียกว่าเชื่อมต่อกันได้นะครับ เป็นราคาหลักร้อยนะครับ ของตัวรุ่น ดี เค ศูนย์ สอง และ ซี สอง นะครับ ราคาหลักร้อยสามารถเชื่อมต่อรุ่น จี ที ได้นะครับ ราคาหลักร้อยเหมือนกันนะครับ ซึ่งราคาถือว่าไม่แพงนะครับ ก็เชื่อมต่อได้ปกตินะครับ วิธียกเลิกเชื่อมต่ออินเตอร์คอมนะครับ อย่างแรกเลยให้เรากดปุ่ม เอ็ม สองทีนะครับ แล้วก็ กดค้างอีกทีนึงนะครับ
ตัดการเชื่อมต่ออินเตอร์คอม
ไม่เชื่อมต่ออินเตอร์คอมแล้วนะครับ อันนี้ก็กดปุ่มหนึ่งทีก็ได้นะครับ
อินเตอร์คอมปิด
กดปุ่มหนึ่งทีก็ยกเลิกสัญญาณอินเตอร์คอมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เชื่อมต่ออินเตอร์คอมต่างรุ่นได้ ก็รุ่น ดี เค ศูนย์ สอง Plus เป็น ซี สอง ด้วยนะครับ เชื่อมต่อกันได้นะครับ แต่ต่างรุ่นอื่นผมไม่แน่ใจนะครับ ผมมาทดสอบประมาณนี้นะครับ เชื่อมต่ออินเตอร์คอมต่างรุ่นก็เรียบร้อยนะครับเราจะมาติดตั้งชุดหูฟังว่าติดตั้งกันยังไงนะครับ ทั้งหมวกเต็มใบและครึ่งใบนะครับ อันนี้คือผมให้ดูตัวอย่างเป็นครึ่งใบนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็เปิดกล่องออกมานะครับ เตรียมอุปกรณ์เลยนะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์หูฟังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตีตุ๊กแก อันนี้นะครับก็จะเป็นสำหรับติดช่องตีตุ๊กแกหูฟังนะครับ สองอันเลยนะครับ ทำการติดไปเลย อันนี้ผมติดไว้แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นอันเก่าที่ผมติดไว้ ต่อไปนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นช่องต่อไมค์นะครับตีตุ๊กแกต่อไมค์ก็ติดตรงนี้ ส่วนใหญ่เขาจะติดข้างสายกันนะครับ นี่ติดแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ ตีตุ๊กแกติดตรงไมค์ประมาณนี้นะ ปึ๊บ อ่า ติดไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ แจ็คไมค์นะครับ เราเปลี่ยนนะครับ เราใส่หมวกครึ่งใบนะครับ ก็ถอดตรงนี้เลย ปึ๊บ แล้วเราก็เสียบนะครับ เสียบเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไล่สายเลยนะครับ ชุดหูฟังของเรา อันนี้นะครับแนบกับหมวกนะครับ ตัวฐานยึดกับตัว ฐานเครื่องนะครับ วิธีแนบกับหมวกนะครับ เราก็แนบอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ติดกาวสองหน้า สาม เอ็ม อะไรแล้วแต่นะครับ มันจะขยับได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูก่อน หมวกบางใบอาจจะขยับได้นะครับ เวลาเราใช้งานมันจะลำลำบากนิดนึงครับ เพราะว่าอย่างเงี้ย มันขยับได้นะครับ ให้ติดตีตุ๊กแกเพิ่ม เราก็เอานี้ออกก่อนนะครับ นี่ ตัวแนบของมันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็ติดตีตุ๊กแกได้เลย ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาติดที่หมวกกันนะครับ เราก็กะแถวนี้นะครับ ที่เรากดถนัด ติดประมาณนี้คร่าวๆนะครับ อันนี้ก็ลองแปะดูนะครับ จะติดแบบนี้ก็ได้นะครับ แน่นพอสมควรนะครับ หรือว่าเราจะใส่อันนี้เพิ่มก็ได้นะครับ ตัวแนบเข้าไปนะครับ มันจะใส่ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีตีตุ๊กแกแล้วนะครับ แล้วก็หนีเข้าไปนะครับ นี่สอดเข้าไปกับแนบกับหมวก แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แน่นหนาแล้ว ต่อไปนะครับ เราก็ใส่ตัวเครื่องได้เลย วิธีใส่นะครับ มันจะมีช่องนะครับสองขีด นะครับ ช่องสองขีด วิธีใส่ก็เล็งใส่ให้เข้าล็อกนะครับ แล้วก็จะดังแก๊ก อ่า ประมาณนี้นะครับ แค่นี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เสียบสายชุดหูฟังนะครับ หัวไทซีอยู่ตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ ต่อช่องหูฟังนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เก็บสายเก็บเกี่ยวเล็กๆน้อยๆครับ แล้วก็ใส่ผ้านวมเหมือนเดิมได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ชิลเข้าไปนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ หมวกครึ่งใบ ถ้าเต็มใบนะครับ แนะนำให้ใช้สายอันนี้นะครับ สายที่เป็นไม่ใช่ก้านนะครับ แต่ถ้าใช้หมวกครึ่งใบ แนะนำให้ใช้สายเป็นก้านนะครับ โอเค เรียบร้อย
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ ทดสอบไมค์นะครับ อันนี้ไมค์กล้องนะครับ เสียงก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะเปิดไมค์นะครับ ก็คือตัว ไมค์ของตัวนี้นะครับ บลูทูธของรุ่น จี ที
ทดสอบไมค์นะครับ ไมค์ของ จี ที เสียงประมาณนี้นะครับ อันนี้เสียงรอบข้างบนท้องถนนนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ทดลองขี่นะครับ อ่ะตอนนี้นะครับผมใส่หมวกครึ่งใบแล้ว ก็เดี๋ยวเราทดสอบกันเลย ตอนนี้นะครับผมก็กำลังขี่แล้ว ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบ ลมยังไม่เข้านะ ก็เดี๋ยวเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ความเร็วประมาณ สี่สิบ นะครับ เสียงยังชัดเจนนะครับ หมวกกันน็อกครึ่งใบ ก็เสียงประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวผมเพิ่มความเร็วอีกนะครับ เป็น ห้าสิบ เสียงยังชัดเจนนะครับ อันนี้คือเสียงบนท้องถนน สิ่งที่รบกวนนะครับ ว่าเสียงยังเข้าอยู่ไหมนะครับ ตอนนี้นะครับขี่ความเร็ว หกสิบ แล้ว เสียงลม เข้ามา อันนี้คือหมวกครึ่งใบนะครับ แต่ถ้าหมวกเต็มใบอ่ะ ลมเข้าน้อยกว่านะครับ ตอนนี้ก็ความเร็ว เจ็ดสิบ แล้ว เสียงลมก็ ยังยังปกติอยู่นะครับ ยังไม่เข้ามาก ตอนนี้ก็ความเร็ว แปดสิบ แล้ว เป็นไง เสียงลม ตอนนี้ก็ความเร็ว เก้าสิบ แล้วนะครับ เสียงลมก็ประมาณนี้นะ ตอนนี้ความเร็ว หนึ่งร้อย นะครับ เสียงลมก็ประมาณนี้ แต่ความเร็ว หนึ่งร้อย นะครับ
แต่ส่วนใหญ่อะ ถ้าฟังเพลงอ่ะเขารองรับว่าความเร็วแค่หนึ่งร้อยนะครับ ส่วนเรื่องการคุยนะครับรองรับความเร็วน่าจะหนึ่งร้อยนะครับ ส่วนเรื่องการรับสายไลน์นะครับ รองรับได้ในการรับสายนะครับให้กดปุ่มบวกรับสายไลน์หรือกดปุ่มลบก็ได้นะครับ ส่วนเรื่อง รับสายทางแอป Facebook รับได้ไหมรับไม่ได้ครับ ผมลองแล้วรับไม่ได้ครับถ้ารับสายไลน์รับได้ครับ แล้วก็รับสายมือถือนะครับปกติได้แค่สองอย่างนะเท่านั้นนะครับ รับสายไลน์ได้แล้วก็รับสายทางโทรศัพท์ได้นะครับสองอย่าง ก็ถือว่า ดีนะครับรับสายทางไลน์ได้อย่างเดียว ประมาณนี้นะครับความเร็วประมาณหนึ่งร้อยนะครับผมขี่นะครับก็บนท้องถนนขับขี่ทั่วไปเนาะ เสียงลมก็หมวกครึ่งใบประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเต็มใบเสียงลมอาจจะเข้าน้อยลง เสียงก็ประมาณนี้ก็เข้านะครับ
มาทดสอบอินเตอร์คอมนะครับระยะห่างเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะถอยหลังนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเก้าแล้วนะครับระยะประมาณนี้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเก้าแล้วนะครับเสียงยัง ใช้ได้อยู่นะครับ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเก้าแล้วนะครับเสียงเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับผมก็ได้ระยะประมาณนี้นะครับสี่สิบเก้าแต่ถ้าอยากชัดเจนมาก อยากชัดเจนมากนะครับก็ประมาณสามสิบเก้า ประมาณนี้นะครับก็คือการทดสอบอินเตอร์คอมรุ่น จี ที นะครับ ก็ระยะประมาณนี้นะครับสามสิบเก้าจนถึงสูงสุดสี่สิบนะครับ ก็คือผมนับถอยหลังเก้านะครับประมาณนี้
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ผมรีวิวไปนะครับ จุดเด่นมันมีอะไรบ้างนะครับมันสามารถอินเตอร์คอมรองรับรุ่นอื่นได้บ้างระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถรับสายผ่านแอป ไลน์ ได้นะครับ แต่ไม่รองรับผ่านแอป Face นะครับมันมีไฟ อาร์ จี บี ในตัวด้วยนะครับ ลองไปเล่นดูนะครับ ไฟ อาร์ จี บี ก็มีลูกเล่นไม่มากนักนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือตัดเสียงรบกวนสิ่งรอบข้างได้ทำได้ดีมากเลยนะครับ ของตัวเครื่องรุ่น จี ที นะครับ ใครสนใจหูฟังแบรนด์ของ blaise นะครับ รุ่น จี ที สามารถอินเตอร์คอมได้ และกันน้ำได้ และมีไฟ อาร์ จี บี และอันสุดท้ายคือสามารถอินเตอร์คอมได้นะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถกดที่ลิงก์ข้างล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับที่ผมรีวิวไปนะครับ หูฟังบลูทูธของรุ่น จี ที นะครับ แบรนด์ของ blaise ก็มีเพียงเท่านี้นะครับที่ผมรีวิวไปนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบายครับ